สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คือการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ก็จะให้ผลในช่วงเดือนสิงหาคมทั้งเดือน การทำนายครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาแต่สิ่งดีๆไป ดึงดูดสิ่งดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ แล้วก็สำหรับการตัดวันนะคะ ก็จะเป็นหกโมงเช้านะคะ ก็จะเป็นวันใหม่ หรือพระอาทิตย์ขึ้นของท้องถิ่นนั้นๆก็จะเป็นวันใหม่นะคะ เป็นการตัดวันตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ โอเคค่ะสำหรับ ชาววันอังคารนะคะ เริ่มจากเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ ได้ไพ่ อัศวินเหรียญหัวกลับ ต้องบอกว่าสภาวะในการทำงานน่ะ มันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ตัว ถามว่ามีความกังวลไหมมีนะ แต่มันเหมือน เราเรารู้สึกว่ามันมีงานที่เราทำโดยไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะช่วงเนี้ย มันมีงานที่เราทำได้ รับงานได้ทำได้โดยไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะ นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ King of Pentacles หัวตั้งนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการทำงานเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำไปด้วยพักผ่อนไปด้วย มีความกังวลใจบ้างในช่วงต้นเดือนแต่หลังจากนั้นก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้น จัดการวางแผนในการทำงานได้ดีขึ้นค่ะ งานเข้ามารัวๆเลยเอาจริงๆแล้วอะ งานไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรืองานประจำหรืออะไรก็ตาม คือคือจะมีงานเข้ามาอยู่ตลอด นะคะ มีงานเข้ามาตลอด ดีมากๆที่มีงานให้ทำอ่ะ เออ นะคะ งานไม่ขาด มีมาตลอด ในช่วงต้นเดือนอาจจะกังวลใจบ้าง แต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มรู้สึก เข้าที่มากขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้น แล้วก็จัดตารางเวลาในเรื่องงานได้ดีค่ะ นะคะ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ มีชั้นเชิงในการทำงานจัดตารางเวลาได้ดี งานที่ทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ งานที่เกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะคะ สถาปนิกต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะ เกี่ยวกับการขนส่งก็ได้ เฟอร์นิเจอร์ก็ได้ การขนส่งก็ได้ ซื้อไปขายมา ซื้อ ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปนะคะ งานที่เกี่ยวกับยานพาหนะก็ได้นะคะ อ่า เป็นทรงเป็นเซลล์ขายรถอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณสามารถจัดการในเรื่องของการทำงานได้ดีแม้ว่าจะมีภาระเยอะ ทำให้แลดูเหมือนคนที่ เวลาคนที่มองมาจะรู้สึกว่าชาววันอังคารงานไม่ได้เยอะนี่ ทำไมยังมีเวลาไปเที่ยวโน่นนั่นนี่ แต่จริงๆงานเยอะ แต่เป็นคนจัดเวลาเก่ง ถึงได้บอกว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง จัดเวลาเก่ง เออ ฉลาดด้วยนะคะ ในช่วงกลางๆเดือนในเรื่องของการทำงานสิ่งที่ต้องระวังนะ ด้วยความที่ว่าเราใช้คุ้มมาก เราใช้เวลาคุ้มมาก เราใช้ร่างกายคุ้มมาก ทั้งท่องเที่ยวทำงานเต็มสตรีม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือสี่ดาบหัวกลับ ป่วย ระวังป่วย นอนไม่พอ ใช้เต็มที่อะร่างกายอะนะคะ เพราะฉะนั้นนอนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เพื่อป้องกันได้นะคะ นะ เพราะว่าเวลาเราป่วยแล้วอะกลายเป็นว่า มันทำให้การทำงานมันชะงัก แล้วชาววันอังคารจะรู้สึกหงุดหงิดจ้า อุ้ยไม่ได้ทำงานอะทำไมมันต้องป่วยด้วย อยากทำอะไรอย่างเงี้ย เออ จะหงุดหงิดนิดนึง ในบางคนอาจจะมีเรื่องของการที่เราปลีกตัวออกมาจากงานหรือไม่อยากทำงานรวมกลุ่มอะเรารู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมมันอาจจะมีปัญหา แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะไม่แสดงอารมณ์ ความใจร้อนออกมาหรอกนะคะสิบ เอ่อ ห้าไม้เท้าหัวกลับ เรารู้สึกว่าเราจะไม่แสดงอาการออกมา เราจะไม่แสดงอาการความใจร้อนหรือการที่ไม่อยากทำงานกับใครคนใดคนหนึ่งออกมาค่ะ นะคะ สุดท้ายแล้วเราจะคิดได้ว่า เออ เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน ประมาณนี้ เราต้องมีความเป็นมืออาชีพนะ สุดท้ายแล้วก็คือชาววันอังคารจะรู้สึกว่า เออ เราทำงานเป็นมืออาชีพเถอะ ทำงานก็ได้รับเงิน นะคะ ก็ไม่ต้องให้มีปัญหากันดีกว่า ใจเย็นๆอะไรประมาณเนี้ยนะ ชาววันอังคารก็จะแบบเบาลงได้ เพราะจริงๆแล้วคือชาววันอังคารเป็นคนตรงๆเนาะ ชาววันอังคารเป็นคนแบบ <laughs> แบบตรงๆไปเลย ปาชาดาอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่ว่าในเดือนเนี้ย ชาววันอังคารจะมีสติมากกว่าเดิมนะ มีสติมากกว่าเดิม เราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วกับการที่จะต้องมาแบบ มาทะลงทะเลาะเนาะ มาฟาดกันอย่างเงี้ย เราไม่เอาละ เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อความคิดจิตใจแล้วก็สุขภาพเรา เพราะฉะนั้นเราเอาเท่าที่ไหวดีกว่า เรา save save ร่างกายจิตใจเราไว้ด้วยดีกว่า ไม่ไม่เต็มที่ทั้งๆที่ร่างกายไม่ไหว เราเอาเท่าแค่ที่ร่างกายเราไหวนะ save ใจ save ร่างกาย เน้นๆในเรื่องการ save ตัวเอง นะคะ ในการทำงาน เรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินอย่างที่บอกไปงานมาเงินก็มาสิคะ เงินมารัวๆเลยค่ะ นะ แล้วก็การที่ทำงานเยอะทำงานหนักเนี่ย เงินมันก็เยอะด้วยเนาะ ก็ต้องระวัง ความงกอาจจะทำให้ป่วยอย่างที่บอกไปเนาะ นะคะ ก็เสียเงินกับเรื่อง การดูแลตัวเอง การป่วยของตัวเองหรือคนรอบข้างเนี่ยแหละในเดือนนี้นะคะ แต่หลายคนได้เงินมานะ หลายคนได้เงินก้อนเลยอะ มีโอกาสเข้ามาแบบ แบบดีอะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็เงินก็ดี เงินดีมากๆ ไพ่ใบนี้คือบางคนอะสามารถที่จะแบบ คือบางคนมีอยู่แล้ว บางคนมีมรดกอยู่แล้ว บางคนได้รับมรดก หรือสามารถมีเงินก้อนที่จะไปซื้อที่ดินซื้อบ้านได้แบบนี้ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นส้มก็เลยบอกว่าเฮ้ย เป็นเศรษฐีนะ ไพ่คิงถือเหรียญนี่ไม่ใช่ไพ่ธรรมดานะคะ เป็นไพ่แบบใบใหญ่ของไพ่เหรียญ เพราะฉะนั้นความร่ำรวยนะ ต้องบอกเลยว่าทำงานขนาดนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ รวยแน่นอนต้องบอกแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ภาระทางการเงินถามว่าเยอะไหมเยอะนะคะ แต่คุณก็ยังมีเงินเก็บ นะคะ ภาระส่วนใหญ่เป็นภาระรอบตัวญาติพี่น้อง คนในครอบครัวเลี่ยงไม่ได้ นะคะ อาจยายซื้อขนมยาย สิ่งที่ต้องระวังคือมีคนรู้ว่าคุณ มีอันจะกิน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะฉะนั้นต้องระวังการโดนขโมยค่ะ การโดนขโมยของมีค่า ดูแลบ้านช่องอะไรให้ดีนะคะ พยายามป้องกันไว้ก่อนนะนะคะ จะแบบ ป้องกันในเรื่องของการแบบรอบคอบในเรื่องของการดูแลบ้านซ่อมแซมบ้านอะไรก็ได้ให้มันแบบป้องกันเนาะ ป้องกันขโมยขโจรกล้องวงจรปิดอะไรก็คือดูแลให้ดีนะคะ นะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะโดนโกงหรือโดนเอาเปรียบทางด้านการเงิน หรือว่าพอเขารู้ว่าเรามีทรัพย์มีสินเขาอาจจะอยากมาขโมย ของในบ้านเราได้ อันนี้ให้ระวังนะคะ มาดูกันถึงเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพชาววันอังคารค่ะ เออจริงๆแล้วเนี่ยชาววันอังคารในเรื่องสุขภาพอะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ คุณจะสามารถเหมือนคุณอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรือแพทย์ที่มีคุณภาพมากๆเลยอะเพราะว่าขึ้นไพ่ The Magician นะคะ คือคุณ อยู่ใกล้สถานพยาบาลที่ดีค่ะ อืม แล้วก็โรคที่ต้องระวังก็คือน้ำในหูไม่เท่ากันหินปูนในหูหลุด พักผ่อนไม่เพียงพอนะ สาเหตุก็คือวิ่งหรือทำอะไรรวดเร็วเกินไป แล้วก็พักผ่อนไม่พอเนี่ย สาเหตุของโรคเหล่านี้นะคะ The Sun โรคผิวหนังเกิดจากแสงแดด นะคะ หน้าฝนแท้ๆแต่แดดแรงจังเลยเนาะนะคะ แดด heat stroke นะคะ แพ้แดดเป็นลมแดด พอเวลาแดดมาโดนตัวอย่างเงี้ยนะคะ แดดมากๆ แดดจัดๆ กลายเป็นผดผื่น ผสมกับฝุ่นกลายเป็นผดผื่นได้นะคะ ประมาณนี้ โชคลาภนะ โชคลาภชาววันอังคารนะคะ จะมาจากชาวธาตุน้ำ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ผู้ชายนะ ผิวสองสีถึงคล้ำนะคะ The Devil ค่ะ ชาวมังกร ชาวลัคนามังกร ราศีมังกรนะคะ คนนี้เป็นคนค่อนข้างใจร้อน เออ นะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคชาววันอังคารได้เลข สี่หกเก้า สี่หกเก้า นะคะ สี่หกเก้า นะคะ เลขนำโชคของชาววันอังคารนะ สี่หกเก้า ค่ะ โอเค มาดูกันที่ ไพ่ Oracle ค่ะ แนะนำในเรื่องการใช้ชีวิตเนาะ ในเรื่องของการทำงานทำเงินเนี่ยนะคะ เป็นแนวทางในในเชิงบวก ให้กับ ชาววันอังคารค่ะ Miracle Sound of Mistakes นะคะ จากสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมา หลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งดีๆเกิดขึ้นจากความล้มเหลว ความผิดพลาดอะไรที่แล้วมานะคะ เมื่อคุณไม่กลับไปทำซ้ำเดิม เมื่อคุณพัฒนาตัวเองได้บทเรียนได้เรียนรู้ทำในสิ่งใหม่ นะคะ มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์และความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ ประมาณนี้เลย ไพ่ใบนี้มาให้กำลังใจชาววันอังคารนะคะ Angel of Wisdom นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือการเรียนรู้ต่อเนื่องมาเลย ผิดพลาดแล้วไม่เป็นไร ล้มแล้วลุกขึ้นได้ แต่ต้องพัฒนาตัวเองด้วย ไพ่ใบนี้คือนางฟ้าแห่งความฉลาดรอบรู้ เพราะฉะนั้นการอ่านให้มาก ฟังให้มาก ดูให้มาก ศึกษาให้มาก จำเป็นและสำคัญตลอดชีวิต หากเรายังต้องทำงาน ทำธุรกิจอยู่ไม่ได้อยู่เฉยๆ มันคือการทันโลกค่ะ นะคะ การที่เราทำแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าทำเพื่อให้เป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ทำให้เราไม่ล้าหลังต่างหาก ถ้าเราทำแบบเดิมเราอาจจะถอยร่นลงไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เวลามันผ่านพ้นไปแล้วก็มี นักธุรกิจรายใหม่ มีรุ่นใหม่ๆเข้ามานะคะ หน้าใหม่เข้ามาในเรื่องของการทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การหาความรู้เพิ่มเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเลย ยิ่งเฉพาะคนที่อยากประสบความสำเร็จด้วยจำเป็นมากๆนะคะ แล้วก็ look up look forward นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ก็คือการเพิ่มพลังงานดีๆให้ตัวเอง อะไรที่มันผ่านมาแล้ว หรืออะไรที่มันเป็น toxic คำพูดคน คนที่ไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ทิ้ง ทิ้งออกจากใจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยหรือทิ้ง toxic สิ่งรบกวนที่ไม่ดีปล่อยไปเลยนะคะ เดินหน้าเพื่อมอบพลังงานในเชิงบวกให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะมอบพลังงานดีๆแบบนี้ให้กับคนอื่น เราต้องมอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับตัวเองก่อน เพื่อให้ตัวเองได้มีแรงก้าว ได้มีแรงก้าวเดินต่อไปนะคะ ไปเจอคนดีๆ ไปหา connection ดีๆ ก็ต้องเติมให้กับตัวเองก่อนประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ขอให้ชาววันอังคารทุกคนนะคะสำเร็จก้าวหน้าในการทำงานร่ำรวยแล้วก็มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ